สวัสดีครับ อยู่กับผม โอ เอ อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้ครับผมกลับมากับ แกรนด์แชมเปี้ยนลีก อีกครั้งนะครับผมในรอบรองรอบที่สองนะฮะผมก็ตอนนี้นะฮะผมผ่านไป อ่าตอนนี้ยังไม่เสียหัวใจเลยแม้แต่ดวงเดียวนะครับผมก็ตอนนี้คือได้มาเจ็ดดวงแล้วแหละคือดวงที่แปดเนี่ยผมยังไม่ได้นะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับผมอ่า รอบที่สองเนี่ยก็จะมากับกติกาที่ว่าอ่า ความเร็วของเกมจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะผมแล้วก็จะได้รับคะแนนเนี่ย ความเร็วเนี่ยในทุกระยะเนี่ยตามระยะเนี่ยทุกสามวินาทีนะครับผม สำหรับ คุกกี้นะครับกับเพชรก็คือจะล็อกเหมือนเดิมนะครับสมบัติล็อกนะฮะคือทุกๆรอบเนี่ยทุกอย่างจะล็อกหมดนะครับผม อ่าสำหรับพรแคนดี้นะครับผม ผัดแรกจะใช้เป็นเพิ่มการกระโดดสองครั้งนะครับผมซึ่งจะเอามาใช้ ในช่วง แรกเลยนะครับผมคือคือเป็นจังหวะเดียวเลยที่ สำคัญมากๆครับผมที่จะมีผลต่อคะแนนนะครับผมส่วนผัดสองก็ ใช้เป็นแคนดี้ทั้งหมดนะฮะคะแนนเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมด อ่ะด่านนี้เอาจริงไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะฮะ แค่ว่าเก็บเยลลี่ให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองครับผมต้นเกมก็มาถึงก็โดดอย่างนี้เลยนะฮะผม คือเก็บหยดของทัพทีมให้ช้าที่สุดนะผมแล้วก็สังเกตถ้าดูอย่างช้าๆเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูได้นะครับผม อ่า เยลลี่ปกติ จะต้องเหลือเยลลี่ปกติก่อนที่จะแพร่เป็นเยลลี่ทับทิมแบบนี้ควรจะเหลืออย่างน้อยสองอันนะครับผม ถ้าหากว่าเหลือ น้อยกว่านี้ให้กดเริ่มใหม่ทันทีครับเพราะว่าจะไม่มีทาง ทำระยะได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะครับผม ก็สำหรับด่านนี้เองเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคือจังหวะสำคัญก็มีแค่ตรงจุดนั้นจุดเดียวนะครับแล้วก็กระโดดยื้อเท่านั้นเองครับผมที่เหลือก็คืออยู่ที่ว่าคุณจะกวาดเยลลี่ได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะผมว่าเป็นอย่างไรนะผมก็ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ ทำแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ต้นคลิป ต้นเกมไปแล้วก็ เก็บเยลลี่ให้ได้เยอะที่สุดเท่านั้นแหละนะครับผมโอเค ก็ขอไปตอนจบเลยแล้วกันนะผมด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอกฮะ ในรอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ละอ่ะโอเคตัดเลยแล้วกันนะ ก็ตามนั้นแหละครับผม ก็ เจอกันอีกทีนึงในรอบต่อไปแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ